สวัสดีครับนะฮะบ่าวเบียร์ธาตุพนมครับผมนะฮะตอนนี้เราก็ถ่าย MV เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเราจะไปลาประธานฮ่างกลับบ้านกัน เพราะว่าเราก็
เป็นจังไดเดี๋ยวสิโฆษณา
เดินทางมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ทั้งวันเลยนะครับ
เดี๋ยวใส่เลยครับ
ช่วยเราถ่ายวิดีโอนะครับ
ถ้าซื้อกันในเพจอันประธานได้แม่นบ่ครับ เดี๋ยวผมอันโฆษณาอีกเทื่อนึงครับ
เป็น สนิทตัวผู้ดี งั้นประธานครับผมขี่ ขอตัวกลับก่อนด้วยครับ
ครับผมเดินทางปลอดภัยครับ
ขอบคุณหลายๆขอบคุณทีมงานขอบคุณ
ครับ
ที่แบบว่า โอ้โหถ่ายแบบว่า
เต็มที่
เพิ่นบ่ได้คิดค่าตัวหยังเลยไหม
สุดๆเลยสุดๆเลยมันมีคาด เกินคาดเลยไหม
แบบช่วยแบบโอ้โหมาตัดต่อมากินข้าวบ้านเพื่อนอีก ตั้งสองคืน <laughs> เมื่อคืนนี่แหละกับมื้อเช้านี้เนาะมื้อเที่ยงนี้อีก
เออแมนแมนแมน
ขอบคุณหลายๆครับที่ซอยครับ
ครับผมครับผมครับผม
ครับผม
จะได้ก็ฝากกันด้วยครับ
เออยังไงก็
โอเค
ฝากเพลง
ขอบคุณ
ปั๊บมีอะไรแท้ด้วยครับขอบคุณหลายๆครับโอ้ยเป็นไงครับรู้สึก
เออ
ผ่านไปผ่านมาก็จังมาแวะก็ได้
ไงครับ ครับถ้ามีโอกาสไป ธาตุพนมไปแวะผมนะครับ
ครับไปดูอยู่ผ่านดูอยู่
แล้วก็ฝากเพลงเขยขะแมของประธานนะครับ
ครับผมเร็วๆนี้ครับผม
โอเค โอเคเร็วๆนี่เจอกัน
ครับ
แล้วก็ ให้บ่าวเบียร์น่ะโฆษณาเสื้อประธานให้พร้อมรีวิวให้พร้อม โอเคเอานะ
โอ้ยเป็นดังอยู่แล้ว
เออ ขอบคุณประธานหลายๆครับโอ้ขอบคุณหลายๆครับ
ไปครับ ขอบคุณครับ
ครับเดินทางปลอดภัยนะครับ
ขอบคุณหลายๆ
เดินทางปลอดภัยครับ
เดินทาง
โอเค
สุดยอดเลย
ถ้าสมมติว่ามีรายได้อะเที่ยวหน้ากะทิจ่ายค่าตัวอันนี้น้ำบัดนี้นะ
ว่าไป
จะจ่ายค่าตัวตามน้ำบัดนี้นะ
เป็นทีมงานเลยไปโอเค
โอเค
โอเคครับ
ขอบคุณหลายๆด้วย
นี่แล้วก็ขอบคุณสาวๆด้วยนี่เลยที่มาเป็นนางเอกให้กับเพลงของเรานะครับผม นี่ ถึงเมื่อแล้วครับ
เดินทางปลอดภัยนะครับเริ่มมา ได้ครับมาอย่างนี้ละ
น่ารักมากเลยนะครับถ่ายงานแบบตากแดดเลยเนาะ
เข้าไป
เอาจะกลับแล้วเหรอครับ
ตากแดดตาก
แวบเดียวไม่หายไปเลยบอก
โอ้โห โอ้โห
ขอบคุณเจ้าหลายๆนะเออผมจะมา
นี่แล้วก็ขอบคุณนี่เลยครับ
มีแน่นอนครับ
ซอยเต็มที่
ช่วยเต็มที่มากขอบคุณหลายๆครับ
ครับผม
น้องบาสนะฮะช่วยหานางเอก
ฮะ
MV ให้
เจ้าบ่ฮักบอก
เป็นตากล้องให้
ครับผม
โอ้โหสุดยอดเอาเครื่องมือมาให้อีก
ครับเต็ม
แบบชีวิตจริงเลยเนี่ย
ทั้งโดรนทั้ง
ที่ครับซอยกันครับ เต็มที่
กล้อง
เอาเพลงนี้บอกผมกำลังสิแต่งเพลงใหม่อยู่
บ่ได้คิดค่าตกค่าตัวอีกบ่ได้คิดค่าแฮง
แมน
ตากแดดอีก
คบไอ้เบิกแก้งเอา
แดด เต็มที่ครับ
โอ้โหขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณหลายๆ
มีได้การ
ฮะ
เดี๋ยวตัดต่อแล้วส่งมาให้เบิ่งมาแรงนะ
ครับผม
เพื่อ
ครับผม
ปรับปรุงสีเพื่อมันบันทึกเพื่อชิ้นแล้วไหม
ส่งไว้ผมเบิ่งเลยนะ
แม่นเป็นชั่วโมงนะก็เลยแบบ
เล่นเดินนั้น
อย่ามันคำเลยแบบเดินทางกลับก่อนดีกว่า
ขอบคุณทุกคนเลยที่มีเฮ็ดให้สำเร็จเลยเอาโอเคขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก เดี๋ยวที่เหลือเป็นการบ้านของเขาแล้วนี่เนาะ ต้องเบียดให้มัน
แต่ว่า
รอติดตามรอชมครับรอชมครับรอชม
แบบสมบูรณ์แบบ นี่
โอเคถ้ามีเพลงใหม่มาอีกแบบนี้ถ้า มันมีรายได้เขากะสิ แม่ค่าตัวทุกคนก็ต้องได้แล้วบัดนี้
เฮ้ย
เฮ้ยวันนี้ให้ค่าเบียร์ไปก่อนเด้อ โอเคครับ
โอเคไปครับเดินทาง
ขอบคุณหลายๆครับเอาไปกันเด้อไปกันเด้อ
อันรีบยังหมดเลยไอ้
ครับผมเดินทางปลอดภัย
บัดนี้อ่ะ
ครับสวัสดีครับครับ
ครับไปครับ
โอเคครับลืมแล้วเที่ยวหน้าผมมาเอาใหม่
ครับ ลืมหมดเลยเขาลืมอย่างเนาะ
เออมาดูอย่างเนาะ
โอ้เร็วโอ้เร็วโอ้เร็ว ออกเดินทางจาก
เอาผมมีไม้ซอยแล้วป่ะเนี่ย
ผมบอก
กระสั้นกับกระสั้นกับไป
เจ้านี่หัวเราะตลอดทางไงผมใส่ครับผมใส่ครับเลยเร็วๆ
โอ้
สุดยอดเลยสุดยอด
เดี๋ยวพอลี่ทายก่อน
สุดยอดทีมงาน
ทายก่อนนะ
สายจะกลับแล้ว
นางเอกเราก็กลับเลยนะครับ
ลูกสาว สาวกลับได้
ฮะ ครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ขอบคุณครับ
มาแล้วนะเราก็เดินทางกลับบ้าน
เอามันยังคงจะคุ้มมัวแต่
โอ้ยสุดยอดเลย
โอ้ก็ถือว่าซอยเต็มที่นะ
ถือว่าบรรยากาศดีแห้งนะนี่ช่วงนี้
โบคิดว่าที่ขนาดนี้เลยนะ
แต่ว่าการซอยนี่ทุกคนไหมเป็นบ่ห่วงทีมงานพร้อม บางคนนี่ห่วงทีมงานได้อ้ายอันนี้เพิ่นบ่ห่วงทีมงานทีมงานเพิ่นซอยทุกคนเลยล่ะกะ
บ่คือเราคาดหวังไว้น่ะแค่ว่าแบบ เราให้เปิดรายการซื่อๆอันนี้เราโอ้เรา ถือว่าเราเอ็ดให้แบบเต็มเลยนะ
อือหือครับ
เต็มคลิปเต็มที่ครับ
อืม
ยังไงก็ฝากติดตามช่องเราด้วยนะครับช่องบ่าวเบียร์ธาตุพนม ช่องประธานห้างพร้อมแล้วก็ช่องบริการพน้ำแล้วก็ ช่องหนึ่งโอเปร่าด้วยครับอย่าลืมนะครับ
ลิ้นพันเนี่ยเนาะ
เออ
เป็นเนี่ย
เออ
เจ้านี่เดินสายกินอย่างเดียว อย่าไปยังมา
ไปย่างไปย่างมาเมื่อนี้จนดำเมื่อนะ
ต้องบริการ
จริงๆไม่มีประโยชน์เพียงเขาดอก ย่างไปย่างมาจนดำไปซื้อ ไงเราก็เดินทางกลับบ้านนะครับเจอกันที่ท่าพนมเหมือนเดิมนะครับ
เห็นคนดู บรรยากาศนะครับก็ โอ้โหขอบคุณ จากใจเนาะขอบคุณจากใจพวกเราเลยแบบโอ้เบีย
แม่
ไม่คิดว่าเขาแบบจะแบบเต็มที่กับเราขนาดนี้
เพื่อนที่
เปื้อนพ่อไหมตกให้หน้าพ่อมาที่นี่ตกให้หน้า
กันเองขนาดนี้แบบกันเองมากๆที่ว่าได้เลยนะกันเองแบบโอเคตื้นตัน
เอาเงินให้กับบ่อยากเอาพ่อแม่เป็นอยากซอยเพิ่นว่าบ่มีเงิน
เพิ่นตอนแรกเพิ่นก็ว่าสีบ่เอากันเลยบอกว่าอัน เอาไว้ค่าอัน ค่าน้ำชากาแฟของอัน
อืม
พวกอาที่มาแสดงสมทบของทีมงานเราแต่จริงๆอะเราบ่เอาครับเราก็บอกว่าเราซอย
อืม
เราดันไม่หยังซะก่อน
ใจซื่อใจใจแรกใจเลย
นี่นะครับแต่ถ้าคือว่าแหละแต่ถ้ามีหยังให้ซอยถ้าสมมติว่า เกิดเมื่อหนึ่งซองเขาดังเนี่ยแล้วขึ้นบ้านใหม่แล้วให้ซอยเขาก็โอเคค่อยมาว่ากัน บ้าบ้าบ้า หาทาง
มันยังบ่มืด
มันยังบ่มืดมันยังบ่มืดพอโอ้ <laughs> บ่แม่นนะครับอันนี้เว้าหยอกกันซื่อๆเด้อครับ
โอ้โหบรรยากาศแม่คุณนะ แถวนี้แบบถือว่าสุดยอดเลยไหม
โอเคครับ
บรรยากาศ แบบดี โอ้โหนะ พี่เรามอไซค์แล้วไปขี่เมื่อ แล้วโอ้ยตูมตามกับมา คำหมดเนาะมาบ่ายเขาก็ถ่ายแต่เช้าเนาะ
แม่น
เห็นบอกเขาถ่ายแป๊บเดียวเขาถ่ายแบบอันน่ะคันมี โจทย์มีหยังนะ คันจะถ่ายเรียบบ่สมงเลย เพราะว่าเขาเบิดไปไสไกลไหมเอาแม่มอยู่แถวนั้นนะ location นั้นบ่ล่ะ
อื
location เดียวเนาะแค่เปลี่ยนมุมซื่อ
ม
แดดมันร้อนถ้าเพิ่นมาเช้าพร้อมกันนะนี่โอ้ยประมาณ10
นี่
โมงก็แล้วแล้ว ก็ว่าแหละเพิ่นก็เมื่อยเนาะ
แม่นครับมันแดดฮ้อนแต่ตี อู้เกรงใจแล้วโคตรโคตรเลยมื้อนี้นะเพราะว่ามันแดดฮ้อนไง
แม่น
ความหมายนะแบบเกรงใจแห้งแบบว่า
แต่นักแสดงเนี่ยบ่ได้แบบ เข้าร่มเด้
เออแล้วก็บ่ตีแบบผมเอาล่างเอาร่มไปกางให้แล้วเราก็บอกว่าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังสู้แดดได้แล้วก็บอกว่าประธานห้างแล้วว่า
อืม
โอ้สุดยอดอ่ะถือว่า
ขอให้โอ้ยเพลงเขาดังๆเขาก็ตั้งใจแบบขนาดเลยเนาะ
ปลื้ม ครับผม แล้วก็ฝากติดตาม
เอาลองเบิ่งคัน บ่ดังนี่สิเซาเฮ็ดบ่ให้ <laughs> หลังจากเพลงนี้ไปนะปล่อยเข้าไปนี่
อองซี่จ้ะ อย่าหยุดฝัน
เออ
ถ้าหยุดฝันก็ไปไม่ถึง เขาเอ็ดต่อไปนะโอเค
อ่า
ถึงดังบ่ดังก็ไม่ยังก็ตาม บ่ต้องคาดหวังมันหลาย ทำในสิ่งที่รัก
อืม
ทุกคนนั่นแหละผมฝากทุกคนเลยนะครับเฮ็ดในสิ่งที่รัก
เออ
เออคือเขามักไผคนหนึ่งเนี่ยรักคือการให้ไม่เป็นการครอบครอง
อืม
โอเค
เออ
ฮะ
อืม
บอกคือรักคือการให้ให้รักไปไง
อ่าผมบ่เกี่ยวเด้อนี่เด้อเจ้าเครียดเองเด้อ
เออ เออ โอเคครับจังไดกะ เจอกันคลิปหน้า
อืม
เอ้ย
เออ เออเออเออให้ไผถึงคนเอาเจ้า
เออให้ทุกคนหรือเปล่าว่าท่านอ้าวมันยังบ่จบคลิปได้นี่นะแต่ว่าให้ทุกคน
เออเดี๋ยวเออโย
มันบ่แม่นแบบนั้นนะครับ
อืม
รักคือการให้ไม่ใช่การครอบครองคือแบบว่า
อืม
เขาเห็นในสิ่งที่รักนะต่อให้มันบ่สำเร็จนะเขาก็บ่เสียดาย
อืม อืม รถผมประหยัดน้ำมันอีหลีไหม เติมมันจะหมกเหมือนหมดเลย แลนไปสกอแลนมาพี่โอ้สุดยอด ตอนนี้ก็เป็นเวลา5:30แล้วนะทุกคน5:30
5:40
5:40 ถึง6 โมงแล้ว เราใส่เวลาอยู่เพิ่นนี่ เฮามาหมู่บ้านนี่เนาะเฮามาตอนนี้เขาไปหาเพิ่นแล้วเนาะประมาณ4 โมงเนาะ
อืม
4 โมง5 โมงแหละเขาไปหาเพิ่น ประมาณนี้แหละแล้วก็กินข้าวแล้วก็คุยกันนิดหน่อยคุยงานกันคร่าวๆแล้วก็กลับประมาณ5
จำได้ว่า
ทุ่มป่ะ มัน5 ทุ่มเที่ยงคืนเนี่ยเนาะไม่เนาะ 5 ทุ่ม
เออประมาณนั้นเออมาหาทุกนี่คือนะครับครับ
แล้วก็ตื่นเช้าเราก็มาแต่เช้าเลยอยู่บ้านมันจะเศร้าไหม
ก็คือว่าเพิ่นเป็นกันเองมากเลยเด้อครับเด้อ จังไดก็ถ้ามักคลิปสนุกสนุกแบบเฮฮาพักสมองสมองนี่ ต้องติดตามมันไว้ครับ ประธานฮ่างครับ แล้วก็ มีช่องเหรอ บอดี้การ์ดประธานฮ่าง แล้วก็มีช่องตูมตามที่เข้ามาแทรกหน่อยนะครับ <laughs> ที่เขามาแทรกเพิ่นมาทีหลัง ก็คือว่ามาแทรกเลย เออกะฝากติดตามทุกคนไปเลย บ่าวเบียร์ ธาตุพนมไปกับหนึ่งโอเปร่าพร้อม
แต่เฮาบ่ลืมหยังบ่ บ่ลืมหยังเนาะ ตู้ลำโพงก็เอามาแล้ว เอามาแล้ว
ถ้าเฮาลืมว่า ของเอ็มวีน่ะ เฮาจะมาเอา
โอ้ย จักสิยามใด <laughs> ทุกคนก็ขอเดินทางกลับบ้านก่อนนะครับ คลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้า
เพื่อที่เอ็มวีน่ะ
เออ
โอ้ย งานเขาเฮาทั้งปีเฮ็ดได้ได
โย สาธุ เอ้า
โอเคครับ
โอเค เดินทางกลับบ้านแล้วทุกคน เจอกันที่บ้านครับ สวัสดีครับ